สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป หนึ่งทับสามทุกคน ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนในชั่วโมงแรก เรามาอ่านภาษาพาทีเพื่อทบทวนความรู้กันก่อนนะคะ เด็กๆเตรียมหนังสือภาษาพาทีขึ้นมาได้เลยค่ะ เริ่มจากการอ่านพยัญชนะค่ะ เราอ่านออกเสียงไปพร้อมกันได้เลยนะคะ เด็กๆเก่งทุกคนแล้ว พยัญชนะไทยมี สี่สิบสี่ ตัว กอไก่ อ่านว่ากอ ขอไข่ อ่านว่าขอ ขอขวด อ่านว่าขอ คอควาย อ่านว่าคอ คอคน อ่านว่าคอ คอระฆัง อ่านว่าคอ งองู อ่านว่างอ จอจาน อ่านว่าจอ ฉอชิง อ่านว่าฉอ ชอช้าง อ่านว่าชอ ซอโซ่ อ่านว่าซอ ชอเชอ อ่านว่าชอ ยอผู้หญิง อ่านว่ายอ ดอชฎา อ่านว่าดอ ตอปะตัก อ่านว่าตอ ถอฐาน อ่านว่าถอ ทอมณโฑ อ่านว่าทอ ทอผู้เฒ่า อ่านว่าทอ นอเนน อ่านว่านอ ดอเด็ก อ่านว่าดอ ตอเต่า อ่านว่าตอ ถอถุง อ่านว่าถอ ทอทหาร อ่านว่าทอ ทอธง อ่านว่าทอ นอหนู อ่านว่านอ บอใบไม้ อ่านว่าบอ ปอปลา อ่านว่าปอ ผอผึ้ง อ่านว่าผอ ฝอฝา อ่านว่าฝอ พอพาน อ่านว่าพอ ฟอฟัน อ่านว่าฟอ พอสำเภา อ่านว่าพอ มอม้า อ่านว่ามอ ยอยักษ์ อ่านว่ายอ รอเรือ อ่านว่ารอ ลอลิง อ่านว่าลอ วอแหวน อ่านว่าวอ สอศาลา อ่านว่าสอ สอฤาษี อ่านว่าสอ สอเสือ อ่านว่าสอ หอหีบ อ่านว่าหอ ลอจุฬา อ่านว่าลอ ออ่าง อ่านว่าอ ฮอนกฮูก อ่านว่าฮอ ต่อไปเป็นการอ่านสระ เด็กๆเปิดไปด้านหลังเลยนะคะ เพราะว่าสระของเราอยู่ด้านหลังของเล่มนะคะ เปิดเจอหรือยัง เราเริ่มกันเลยนะคะ สระบางรูป เราอ่านพร้อมกันเลยนะ เราเก่งแล้วนะคะ สระอะ สระอา สระอิ สระอี สระอึ สระอือ สระอุ สระอู สระเอ สระเอ สระแอะ สระแอ สระโอ สระโอ สระอ สระอ สระเอ สระเออ สระเอีย สระเอือ สระอัว สระอำ สระไอไม้ม้วน สระไอไม้มลาย สระเอา เก่งมาก
บทที่สอง ภูผา พออูภู ผออาผา ภูผา รู้จักคำนำเรื่อง ภูผา พออูภู ผออาผา ภูผา พ่อ พออพอไม้เอก พ่อ แม่ มอแอแมไม้เอก แม่ หา หออาหา ให้ หอไอไหไม้โท ให้ ได้ ดอไอไดไม้โท ได้ ดีใจ ดออีดี จอไอใจ ดีใจ ดูแล ดออูดู ลอแอแล ดูแล รัก รออะกอรัก ภูผา ภูผา มีพ่อ ภูผา มีแม่ พ่อให้ภูผามาหา พ่อให้ภูผาดูแลใบโบก พ่อให้ภูผาดูแลใบบัว ภูผารักใบโบก ภูผาดีใจ ได้ดูแลใบโบก ภูผารักใบบัว ภูผาดีใจ ได้ดูแลใบบัว ใบโบก ใบบัว รักภูผา พ่อ แม่ รักภูผา รักใบโบก รักใบบัว ภูผารักพ่อ แม่ รักใบโบก รักใบบัว ใบโบก ใบบัว รักภูผา รักพ่อ รักแม่ อธิบายเพิ่มเติมความรู้ อ่านพยัญชนะ กอไก่อ่านว่ากอ จอจานอ่านว่าจอ ดอชฎาอ่านว่าดอ ตอปะตักอ่านว่าตอ ดอเด็กอ่านว่าดอ ตอเต่าอ่านว่าตอ บอใบไม้อ่านว่าบอ ปอปลาอ่านว่าปอ ออ่างอ่านว่าอ ขอไข่อ่านว่าขอ ผอผึ้งอ่านว่าผอ สอเสืออ่านว่าสอ หอหีบอ่านว่าหอ งองูอ่านว่างอ พอพานอ่านว่าพอ พอสำเภาอ่านว่าพอ มอม้าอ่านว่ามอ รอเรืออ่านว่ารอ ลอลิงอ่านว่าลอ อ่านเลขไทย หนึ่ง อ่านว่า หนึ่ง หอนอ หอนออึงอหนึ่งไม้เอกหนึ่ง สอง อ่านว่า สอองอสอง สาม อ่านว่า สออามอสาม สี่ อ่านว่า สออีสีไม้เอกสี่ ห้า อ่านว่า หออาหาไม้โทห้า อ่านแจกลูก กออีกี จออีจี ดออีดี ตออีตี บออีบี ปออีปี ออีอี กอ อู กู จอ อู จู ดอ อู ดู ตอ อู ตู บอ อู บู ปอ อู ปู อ อู อู อ่านสะกดคำ ดี ดอ อี ดี รี รอ อี รี ปู ปอ อู ปู ภู พอ อู ภู พา พอ อา พา ลา ลอ อา ลา ผา ผอ อา ผา ฝึกอ่าน ภูผา พออูภู ผออาผา ภูผา มาหา มออามา หออาหา มาหา ตาดู ตออาตา ดออูดู ตาดู ปูนา ปออูปู นออานา ปูนา อารี ออาอา รออีรี อารี ดีใจ ดออีดี จอไอใจ ดีใจ อ่านคล่องร้องเล่น เพื่อนภูผา ภูผาดูแลใบโบก ภูผาดูแลใบบัว ภูผามีเพื่อนข้างตัว ชื่อใบโบก ชื่อใบบัว เด็กๆ อย่าลืมอ่านทบทวนทุกเช้านะคะ สำหรับวันนี้สวัส